มาดามแป้งสุดภูมิใจลูกสาวน้องปรางจบปริญญาโทเกียรตินิยมแล้ว เป็นสาวสวยที่เก่งมากๆในวงการฟุตบอลสำหรับมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ นอกจากนี้ทางด้านลูกสาวปรางนวลวันยังเก่งไม่แพ้กับคุณแม่ โดยเธอยังคว้าปริญญาตรีสองใบมาครองได้สำเร็จ แถมยังมีความสามารถด้านจิตวิทยา จึงได้รับความไว้วางใจให้ควบตำแหน่ง รองประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี อีกด้วย ล่าสุดมาดามแป้งได้โพสต์ภาพสุดยินดี เมื่อลูกสาวเรียนจบปริญญาโทแล้วค่ะ พร้อมลงแคปชั่นว่า ภาคภูมิใจกับไม้แก้วตาดวงใจ แอดแป้ง จี เอ็น แอล ดับเบิลยู ของแม่มากๆ ที่ได้รับปริญญาโทเกียรตินิยม ขอให้ลูกรักเดินก้าวหน้าต่อไปให้สง่างาม ในเส้นทางที่ลูกเลือก ไม่ว่าทางข้างหน้าจะเจออุปสรรคใดๆ ขอให้ลูกมีสติ คุณธรรม มีความอดทนในการที่จะฝ่าฟันทุกปัญหา และไม่ว่าลูกจะเดินไปยาวไกลแค่ไหน หันกลับมาจะเจอแม่รออยู่เสมอ ด้วยรักสุดหัวใจ แฮชแท็ก ปรางแป้ง ทั้งสวยทั้งเก่ง ได้แม่มาเต็มๆ